ตอนที่ 6 วิบากกรรมจากพ่อถึงลูก วันหนึ่ง ข้าพเจ้าได้รับโทรศัพท์จากคุณณรงค์ ได้เล่าเรื่องของเด็กหญิงเพ็ญศรีอายุ10 ขวบ เด็กขายพวงมาลัยตามข้างถนน ตามสถานที่หย่อนใจตามหน้าบาร์ เพื่อหารายได้มาเลี้ยงแม่และน้องๆอีก3 คน น้องคนเล็กยังอยู่ในอกแม่ น้องอีก2 คนก็ยังเล็กๆ แต่แล้วเด็กหญิงที่น่าสงสารก็ถูกรถเก๋งของนักท่องราตรีชนเอา สาเหตุคงเพราะเมาแล้วขับ เด็กหญิงผู้น่าสงสารอาการสาหัส และถึงแก่ความตายหลังจากนั้นไม่นาน ส่วนผู้ก่อเหตุได้ขับรถหนีไปอย่างรวดเร็ว คุณณรงค์อยากจะชวนให้ข้าพเจ้าไปเห็นสภาพการเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ เหตุเกิดขึ้นในปลายเดือนกันยายน พุทธศักราช 2508 เป็นเรื่องเศร้า ที่เด็กหญิงผู้เคราะห์ร้ายถูกรถชนตาย เมื่อคุณณรงค์ได้ทราบข่าวจากหนังสือพิมพ์รายวัน ลงข้อความน่าเศร้าใจก็นึกสงสาร ตามปกติคุณณรงค์เชื่อกฎแห่งกรรม เป็นผู้มีใจเป็นกุศล มีมนุษยธรรมอยู่แล้ว จึงเกิดความสังเวชสงสาร อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกอยู่ในความลำบาก จึงให้คนไปสืบดูความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ และเมื่อคนไปดูเห็นสภาพของครอบครัวนี้แล้ว ก็ได้กลับมารายงานให้คุณณรงค์ทราบ คุณณรงค์จึงได้จัดส่งเงินจำนวนหนึ่งไปมอบให้แก่แม่ของเด็กหญิงเพ็ญศรีเพื่อบรรเทาความลำบาก ต่อมาคุณณรงค์และพนักงานในธนาคารกรุงเทพต่างก็พร้อมใจการบริจาครวบรวมเงินได้จำนวนหนึ่ง จึงตั้งใจไว้ว่าจะให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มอบให้แม่ของเด็ก และเพื่อจะได้ไปเห็นความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ด้วย จะได้นำเรื่องราวมาเขียนเตือนใจผู้ที่ขับรถโดยประมาท เมื่อพลาดชนคนตายแล้วหนี ญาติพี่น้องของผู้ตายต้องผจญชะตากรรมสาหัสเพียงไร จะได้ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนลงบ้าง ข้าพเจ้าตอบตกลงและขอบคุณที่ให้เกียรติข้าพเจ้าเป็นผู้มอบเงินให้แม่ของเด็ก ข้าพเจ้าปลื้มปิติ ขออนุโมทนาในการสร้างกรรมดี ด้วยความเมตตากรุณาของคุณณรงค์และคุณนาย พร้อมพนักงานในธนาคารที่มีจิตเมตตาสงสาร ชีวิตที่กำลังตกอยู่ในห้วงแห่งทุกข์ ให้ได้รับความทุกข์ยากน้อยลง พอที่จะขยับขยายมีทุนทรัพย์ทำมาหาเลี้ยงชีพต่อไป วันนัดเป็นวันเสาร์ตอนบ่าย คุณณรงค์และคุณนายมารอข้าพเจ้าอยู่ที่บ้าน บังเอิญข้าพเจ้าติดธุระในตอนบ่ายวันนั้น จึงกลับบ้านล่าช้าไป แล้วเราก็ได้เดินทางไปตามที่อยู่ของแม่และน้องๆของเด็กหญิงเพ็ญศรีผู้ตาย เราจอดรถไว้ที่ข้างถนนใหญ่ แล้วก็เดินเข้าตรอก แล้วก็เลี้ยวเข้าในซอยแคบๆ บางตอนเวลามีคนเดินสวนกัน เราก็ต้องเอี้ยวตัวหันหลังเกาะรั้วบ้าน พอจะหลีกกันได้โดยไม่สะดวกนัก เราถามชาวบ้านแถบนั้นถึงบ้านของแม่เด็กหญิงเพ็ญศรี ก็มีคนชี้ให้และมีเด็กๆอาสาพาไปถึงบ้าน ความเห็นอกเห็นใจย่อมจะเกิดแก่ผู้ยากจนด้วยกัน เมื่อไปถึงบ้านปรากฏว่าแม่ของเด็กหญิงเพ็ญศรีไม่อยู่ ไม่ทราบว่าไปไหน เราจึงได้สนทนากับชาวบ้านแถบนั้น และหญิงเจ้าของบ้านผู้ให้ที่พักอาศัยโดยคิดค่าเช่าเพียงเล็กน้อย เราต้องนั่งสนทนาเพื่อรอพบแม่ของเด็กหญิงเพ็ญศรี ชาวบ้านผู้หนึ่งกำลังรีดผ้าอยู่ข้างทาง ชี้ให้เด็ก3 คน เนื้อตัวมอมแมม อยู่เป็นกลุ่ม เด็กคนเล็กยังเพิ่งจะนั่งได้ แล้วบอกเราว่า นี่แหละ ลูกของเขาฝากไว้ เรามองดูเด็กคนเล็กกำลังร้องไห้หาแม่ พี่สองคนก็เล่นอะไรตามประสาเด็กอยู่ข้างๆ แต่แม่ของเด็กไม่ทราบว่าไปไหน ซึ่งคุณณรงค์ก็ได้ส่งคนมาบอกล่วงหน้าว่า เราจะเดินทางมาหา และชาวบ้านก็ช่วยกันไปตามหา เราได้ทราบจากชาวบ้านว่า พ่อของเด็กหญิงเพ็ญศรีนั้นมีคดีติดตัว คอยหลบหนีคดีอาญา ข้อหาทำปืนลั่นถูกคนตายโดยประมาท แม้ชาวบ้านผู้หวังดีจะได้ช่วยแนะนำ ขอให้เข้ามอบตัวกับทางการ ยอมรับผิดใช้กรรมที่ตนก่อขึ้น โทษก็คงไม่หนักหนาอะไร จะได้มีเวลาพ้นโทษเป็นอิสระในวันหนึ่งข้างหน้า ไม่ต้องคอยหลบหนี ไม่มีวันสิ้นสุด ต้องทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ แต่แกไม่ยอมเชื่อ คอยแต่หลบหลีกการจับกุมอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้ครอบครัวได้รับความยากลำบาก ตลอดจนบุตรสาวต้องจบชีวิตลงกลางถนนอย่างน่าเวทนา เราได้ทราบข่าวนี้ด้วยความเศร้าใจ เมื่อได้สนทนากับชาวบ้านพอสมควรแล้ว เราก็อยากดูที่พักของแม่เด็กหญิงเพ็ญศรี ชาวบ้านชี้ให้เราดู เมื่อเห็นสภาพที่อยู่แล้วก็สลดใจ ข้าพเจ้ากับคุณณรงค์ได้ปีนขึ้นไปดูห้องพักภายใน เหตุที่ต้องปีนเพราะไม่มีทางขึ้น เมื่อขึ้นไปยืนก็เห็นเป็นช่องทึบยาวๆ สองข้างเป็นฝาบ้านกว้างไม่เกิน2 เมตร ไม่มีช่องหน้าต่าง พอที่แสงสว่างจะลอดเข้าไปได้ จึงมัวมัว ภายในมีเสื่อเก่าๆ และมีผ้าห่มขาดออกเป็นหลายชิ้น นอกนั้นก็ไม่เห็นมีอะไร เมื่อดูแล้วก็อดหดหู่เศร้าใจไม่ได้ มองเห็นมนุษย์5ชีวิตมาสุมอยู่ในห้องแคบๆทึบๆและอยู่ในซอยแคบๆบัดนี้ชีวิตน้อยๆที่น่าสงสารชีวิตหนึ่งได้จากโลกนี้ไปแล้วยังเหลืออีก4ชีวิตที่ยังต้องทนทุกข์ทรมานต่อไป เมื่อเราตรวจดูสภาพที่พักอยู่ครู่หนึ่ง แม่ของเด็กหญิงเพ็ญศรีก็กลับมา ข้าพเจ้าได้สอบถามความเป็นอยู่ของเด็กหญิงเพ็ญศรีเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ เราได้สนทนากันด้วยความเห็นอกเห็นใจก็ได้ความว่าแม่ของเด็กเมื่อครั้งสาวๆเคยเข้าประกวดได้เป็นรองนางงามเทพีมาก่อน วันที่ลูกสาวถูกรถชนตายก็ตรงกับวันครบรอบปีที่พ่อของเด็กหญิงทำปืนลั่นถูกเพื่อนตายด้วยความประมาท จะเป็นกรรมตามสนองหรือเป็นเหตุบังเอิญก็เป็นเรื่องที่น่าคิด นอกจากนั้นก็ได้ทราบจากผู้เป็นแม่ของเด็กหญิงเพ็ญศรีว่า บางคืนก็มีผู้ซื้อพวงมาลัย และถามถึงชีวิตของเด็กหญิงที่ลำบากยากแค้น ต้องมาขายพวงมาลัยเวลาค่ำคืนเช่นนี้เด็กหญิงก็เล่าถึงประวัติชีวิตจริงให้ฟัง ทำให้ผู้ทราบเรื่องแล้วก็เกิดสงสารหยิบธนบัตรใบแดงๆมอบให้เพราะความเมตตาปราณี เด็กหญิงผู้น่าสมเพชก็ได้เก็บซ่อนธนบัตรไว้อย่างมิดชิดระมัดระวัง เมื่อกลับบ้านก็รีบนำมาให้แม่พร้อมด้วยแสดงความดีอกดีใจ เด็กหญิงผู้นี้นอกจากจะเป็นเด็กขยันหาเงินเลี้ยงแม่และน้องแล้วยังเป็นเด็กที่มีความกตัญญูน่าสรรเสริญ เมื่อได้เงินจากการขายพวงมาลัยเท่าใดก็นำมาให้แม่ เมื่อต้องการสิ่งใดก็ขอแม่ นี่เป็นเบื้องหลังชีวิตของเด็กหญิงอายุเพียง10 ขวบ ต้องออกมาหารายได้เสริมช่วยค่าครองชีพครอบครัวจนต้องเสียชีวิตลงอย่างอนาถใจ เมื่อสนทนากันถึงเรื่องเศร้าในชีวิตจริง และถามเหตุการณ์อื่นๆพอสมควรแล้ว ก็มอบเงินจำนวนที่คุณณรงค์รวบรวมไว้จำนวน1,000 กว่าบาทให้แก่แม่ของเด็กหญิงเพ็ญศรีพร้อมกับบอกว่า เงินจำนวนนี้คุณณรงค์และคุณนายพร้อมทั้งเพื่อนๆได้พร้อมใจกันเสียสละเพื่อช่วยค่าครองชีพด้วยความเมตตาสงสาร ขอให้นึกว่าตราบใดยังมีคนใจบุญมีเมตตาค้ำจุน เราก็อยู่ในโลกโดยไม่ว้าเหว่ เพราะยังมีความเห็นอกเห็นใจ แม่เด็กหญิงเพ็ญศรียกมือขึ้นไหว้แสดงความขอบคุณเราทุกคน เราได้ทราบว่าก่อนหน้าเรามายังมีนักหนังสือพิมพ์ใจบุญช่วยกันรวบรวมเงินมามอบให้แม่ของเด็กจำนวนหนึ่งด้วย และมีผู้ใจบุญอีกหลายคนที่ได้มาช่วยด้วยความเห็นอกเห็นใจ เมื่อเห็นสมควรแก่เวลาก็ลากลับ เมื่อมานึกถึงชีวิตของมนุษย์เราทุกวันนี้แล้วก็เศร้าใจ มีข่าวรถยนต์ชนคนตายบนท้องถนนไม่เว้นวัน เพราะความประมาทของคนขับ แม้แต่ประชาชนเดินข้ามตามทางม้าลาย ซึ่งทางการจัดให้ข้ามก็ยังไม่ปลอดภัย ไม่วายถูกรถชนตาย จนหมดความสนใจ เพราะรู้สึกเป็นข่าวธรรมดาประจำวัน ถ้าขับโดยมีสติไม่ประมาท มีความระมัดระวัง ไม่ขับเร็วเกินไป เหตุการณ์ร้ายแรงก็ไม่เกิดขึ้น เวลานี้ภัยตามท้องถนนในเมืองเราสูงกว่าประเทศอื่น เมื่อเกิดเหตุตามท้องถนนต่อหน้าต่อตา เราก็เพียงแต่ดูด้วยความสลดใจ แล้วความรู้สึกก็ผ่านไป แต่ผู้ที่ถูกชนกลางถนนนั้น ทุกคนล้วนมีเบื้องหลังของชีวิต ถ้าเราได้มีโอกาสติดตามเรื่องราวเบื้องหลังของเขาแล้ว จะรู้ได้ว่าทุกๆชีวิตมีความสำคัญแก่ครอบครัว ญาติพี่น้อง พ่อ แม่ ลูกหลาน สามีภรรยา เหมือนลูกโซ่ต่อกัน ถ้าขาดไปห่วงหนึ่ง ครอบครัวก็ลำบาก ยิ่งห่วงนั้น เป็นพ่อ เป็นแม่ก็ยิ่งสำคัญ เมื่อมาจบชีวิตลงกลางถนน ไม่ทันได้สั่งเสีย เพราะไม่มีใครรู้ว่าความตายจะมาถึงตนเมื่อใด คนขับรถก็ได้สร้างกรรมที่บาปหนัก ที่ได้ทำลายอนาคตของพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน ให้อับเฉาเหมือนต้นไม้ขาดรากแก้ว เพราะพ่อบ้านแม่บ้านผู้เป็นกำลังหลักในการหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวได้สูญสิ้นไปแล้ว เมื่อเงินทองขาดการเล่าเรียนของเด็กๆก็หยุดชะงัก นี่เป็นเบื้องหลังชีวิตของผู้ตาย ด้วยความประมาทของบุคคลขับรถมิได้ทำลายเฉพาะบุคคลตามท้องถนนเท่านั้น ยังทำลายอนาคตพลเมืองของชาติ ที่เล่ามานี้เพียงแต่ให้เห็นเบื้องหลังชีวิตของผู้ตาย